สวัสดีครับ อยู่ที่ชิตวาค้าไม้บางใหญ่นะครับ หลังจากที่เราแนะนำตัวพื้นไม้สักบันไดไม้สัก แล้วก็ไม้สักแปรรูปต่างๆ ไปเยอะแล้ว อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่จำเป็นมากๆในการที่จะทำให้บ้านของคุณนั้นเติมเต็มสวยงามเลยคือตัวบัวไม้สัก หลังจากที่เราติดตั้งพื้นหรือว่าติดตั้งบันไดไปแล้วนะครับ ตัวบัวตัวนี้จะ มาช่วยในส่วนของการเก็บความเรียบร้อยของตัวงาน ระหว่างตัวพื้นไม้กับตัวผนังตัวบันไดกับตัวผนังนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มี รอยสีรอยกาวรอยขีดข่วนต่างๆนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ตัวบัวตัวนี้นะครับที่ชิตวาค้าไม้ทำขึ้นมานะครับนี่ฮะให้ดูรวมๆก่อนนะครับเยอะพอสมควรนะฮะหลายเมตรเลย หลายร้อยเมตร หลายพันเมตรเลยตัวนี้นะครับ เราทำเป็นบัวลบมุมนะครับ เป็นแบบโมเดิร์นเนาะนะครับลบมุมเพศ45องศานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้สักแท้เต็มแผ่น 100%หน้า 4 นิ้วนะครับ ความยาวต่อแผ่นอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ก็จำเป็นมากๆสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สั่งซื้อพื้นไม้สักไปอยากไปเก็บความเรียบร้อยครับ ใช้บัวพื้นแท้นะครับ ลงทุนเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ดีกว่าใช้ PVC ใช้อะไรแน่นอน เพราะว่าตัวนี้คงทนถาวรนะครับ แล้วก็ไม่ลอกไม่ เขาเรียกว่าไม่ลอกไม่มีรอยขีดข่วนไม่อะไร เพราะว่ามันทำจากไม้แท้100%ครับ เก็บงานเก็บความเรียบร้อยได้อย่างสวยงามนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับบัวไม้สักสวยๆแบบนี้นะครับด้านหลังผมนี่ครับติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์ครับ @STWWOOD นะครับผมคุณยุทธนะครับยินดีบริการนะครับร้านอยู่ที่บางใหญ่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ